14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ ใครเป็นเหมือนเราบ้างเม้นมาค่ะ วิธีที่หนึ่งก็คือซื้อสติกเกอร์มาเยอะๆ แล้วก็มาติดเองเลยค่ะ ติดเองเยอะๆ เลย ไม่อั้นค่ะ ไม่อั้น ไม่อั้น ติดไปเยอะๆ เลย ติดไปให้หมดเลย เลี่ยงติดไม่หมดนะ ติดไม่หมดจริงๆ นะคะ ติดไม่หมดค่ะ เหนื่อยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็บอกว่า
อะไรไม่รู้
บอกว่าอันนั้นนะคะ บอกว่ามีคนชอบแล้ว วิธีที่สองค่ะ ก็คือ บอกลูกคนนี้เนี่ยต้องเป็นของเราให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปชอบคนนั้น แล้วก็บอกว่า แล้วก็ติดเอง แล้วก็คือพอวันวาเลนไทน์ผ่านมาก็ ไม่อยากจะพูด ไม่ได้เข้ามาแต่ร้องไห้เลย ร้องไห้ไม่ได้เลยค่ะ ใครเป็นเหมือนเราบ้างเม้นมาค่ะ มีสองวิธีนะคะ ใครมีมากกว่านั้นก็เม้นมาเลยค่ะ